เพราะอยากกินหมา ทำเอาปรี๊ดขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับคุณแม่ลูกสองใหม่ สุคนธวาเกิดนิมิตที่ล่าสุดมีเพจดังเพจหนึ่ง ถูกนำข่าวเก่าที่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมาแชร์อีกครั้งโดยเป็นประเด็นเมื่อสามปีก่อนที่เจ้าตัวเคยเผยถึงอาการแพ้ท้องสุดแปลกที่ทำให้อยากกินสุนัขที่เลี้ยงไว้ ซึ่งเพจดังกล่าวยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าร่างทรงครูกายแก้วประทับ ทั้งนี้เมื่อใหม่สุคนธวาได้เห็นจึงต้องรีบออกมาชี้แจงทันทีว่าเดี๋ยว แม่ไปเกี่ยวอะไรด้วยมั่วนะคะ เพจนี้ก็เอามาเขียนแคปชั่นแบบนี้เพื่อเอาอันนั้นมาผสมอันนี้มั่วไปหมดต้องการแต่ยอดและยอดแชร์แล้วก็ไลค์แชร์เยอะด้วยแม่เสียหายมากค่ะคนมาด่าแม่เยอะมาก ในภาพนี้คือภาพเก่าสามปีที่แล้วตอนท้องคนแรกค่ะแล้วช่วงนั้นคือแม่แพ้ท้องแม่เคยให้สัมไปค่ะ แต่แม่ไม่ได้กินหมานะคะไม่ได้ทำค่ะคนท้องอะค่ะคุณมันแพ้ไปหมดบางคนอยากกินไรแปลกๆยางรถยนต์ดินหินทรายกรวดของที่กินไม่ได้คนท้องมันก็อยากกินแต่เขาไม่ได้ทำกันหรอกค่ะอีไอที่ไม่เคยแพ้ท้องก็สักแต่พูดไม่รู้เรื่องตั้งสตินะคะคุณแม่ไม่ได้กินนะคะรู้เรื่องชัดเจนเนอะ แต่อย่าเอามาเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวตอนนี้เลยค่ะจะอ่านอะไร ก็ฉลาดเชื่อกันหน่อยนะคะและมีตรรกะความคิดกันนิดหนึ่ง ถ้าไม่รู้เรื่องแชร์เม้นด่าแม่กัน แม่จะฟ้องให้หมดอย่ารีบลบกันนะแคปไว้แล้วค่ะครูกายแก้วมีจริงไหมไม่รู้ไม่ลบหลู่แต่อย่าให้แม่กลายร่างจบนะโมโหมากไม่แดกหมาแต่แม่จะแดกหัวไอ้คนเม้นมั่วๆแน่ จากนั้นใหม่สุคนธวายังได้อธิบายต่อว่าข่าวไม่ผิดค่ะแต่คนเขียนแคปชั่นไปโพสต์ต่อผิดค่ะ